สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ 8 มีนาคม 2567 ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับค่ำคืนวันนี้วันที่ 8 มาเล่าเรื่องให้กับพี่น้องอสมฟัง 4 เรื่องสำคัญนะครับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับมีเรื่องสำคัญสำหรับพี่น้องอสมทุกท่านอย่างแน่นอนครับ เรื่องที่1ครับช่วงนี้ระมัดระวังด้วยนะครับพี่น้อง ช่วงนี้จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับในประเทศไทย บางพื้นที่ก็จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ ก็ระวังครับอย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับเพราะฟ้าจะผ่าได้อย่าอยู่ใกล้สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงโฆษณาป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงทำนองนี้ครับอย่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็ระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้มี พายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับท่ามกลางอากาศที่ร้อนนะครับเอาเรื่องที่1แจ้งให้ทราบให้ระมัดระวัง ส่วนนี้นะครับ เรื่องที่2ครับ ช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆครับในช่วงกลางวัน ระวังโรคลมแดดนะครับมีข้อมูลโรค heat stroke หรือว่าโรคลมแดดจาก กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขมาเล่าฟังครับอันนี้เรื่องที่2นะครับ สำหรับ เรื่อง heat stroke หรือว่า โรคลมร้อนนะครับ เป็นโรคเป็นลมจากความร้อนนี่แหละครับขอขอบคุณข้อมูลจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เขาบอกว่า heat stroke นี่เป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถปรับตัว หรือควบคุมความร้อนในร่างกายได้เกิดจากสภาพอากาศร้อนจัด อุณหภูมิในร่างกายสูงกว่า 40 องศาเซลเซียสนะครับ กลุ่มเสี่ยงครับกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็น heat stroke หรือว่าเป็นโรคลมร้อนก็คือผู้ที่ทำงานกลางแดดหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งครับ กลุ่มที่2ผู้สูงอายุหรือผู้มีโรคประจำตัวครับ3ผู้มีภาวะอ้วนหรือผู้พักผ่อนไม่เพียงพอหรือดื่มน้ำน้อยนะครับ4กลุ่มเด็ก5ผู้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนี้เสี่ยงนะครับอย่าอยู่กลางแดด อย่าอยู่ในที่ร้อนนะครับ สัญญาณเตือนว่าจะมีอาการ เป็นโรคลมร้อนหรือว่าเป็น heat stroke ก็คือ จู่ๆก็มีอาการปวดศีรษะเวียนหัวนะครับหน้ามืดปวดเมื่อยเนื้อตัวอ่อนล้าจนถึงขั้นหมดสติหายใจเร็วหัวใจเต้นแรงผิวหนังแห้งไม่มีเหงื่อนะครับ แนะนำพี่น้องประชาชนนะครับ หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นเวลานานๆครับก็จะป้องกันได้นะครับ ดื่มน้ำ 2-3 ลิตรต่อวันเพื่อชดเชยการสูญเสียน้ำสวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนระบายความร้อนได้ดีครับหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แนวทางปฏิบัตินะครับหากพบผู้ป่วยโรคลมร้อนหรือว่าโรค heat stroke ให้พาเข้าที่ร่มนะครับ ไปอยู่ในร่มแล้วก็มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกได้ดีนะครับถอดเสื้อผ้าออกให้หลวมให้เหลือน้อยชิ้นเพื่อระบายความร้อนใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือน้ำแข็งประคบบริเวณซอกคอรักแร้ขาหนีบครับหน้าผากและใช้พัดลมช่วยระบายความร้อนหากมีอาการรุนแรงรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับนี่ก็คือข้อมูลจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขมาแนะนำพี่น้องอสม.ให้รับรู้รับทราบในประเด็น โรคลมร้อนที่อาจจะเกิดขึ้น ได้กับหลายท่านในช่วงฤดูร้อน ขณะนี้ที่ร้อนจัดมากครับ เรื่องต่อไปเรื่องที่3ครับนำเรื่องอสม.ดีเด่นระดับชาติ 12 สาขาวันนี้เอาหน้าตาพี่น้องอสม.มาให้ดูครับคนที่มีผลงานได้รับการคัดเลือกเป็นอสม.ดีเด่นระดับชาติ 12 สาขา มีจากจังหวัดไหนบ้างไปดูไปฟังกันครับขอแสดงความยินดีด้วยกับพี่น้องอสม.ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้เป็นอสม.ดีเด่นระดับชาติ 5 ท่านครับ 5 สาขาดังต่อไปนี้ครับอสม.ศรีไพรทองใบครับนี่จากจังหวัดยโสธรเลยนะครับ สาขาสุขภาพจิตชุมชนครับ เป็นอสม.ดีเด่นระดับประเทศนะครับ ต่อไปครับอสม.ภูลพัฒน์ภูวงศ์ เป็นอสม.จากจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นอสม.ดีเด่นระดับชาติปี 2567 สาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนครับอำนาจเจริญนะครับ ต่อไปนะครับอสม.ชนชนกคำชนะจากจังหวัดนครพนมครับสาขาการส่งเสริมสุขภาพครับ นครพนมมี2คนนะครับเดี๋ยวดูต่อไป ต่อไปครับคนที่4ครับจากภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนืออสม.ชวลิต พิยโยซับนะครับ หรือว่าพินโยซับ จังหวัดชัยภูมิครับ ดีเด่นระดับชาติสาขาการจัดการสุขภาพชุมชนและอนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับและอสม.ปรางทิพย์ผาลีอันนี้จากจังหวัดนครพนมอีกท่านสาขาการป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อนะครับ สรุปแล้วภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานได้เป็นอสม.ดีเด่นระดับชาติปี 2567 5 สาขา โดยมาจาก จังหวัดนครพนมถึง2สาขาครับ ต่อไปครับภาคใต้กวาดไปอีก4สาขาครับ ยินดีด้วยกับพี่น้องอสม.ทางภาคใต้ครับ สาขาการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ นายหัสชัยเลืองนุ้ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ดีเด่นระดับชาติปี 2567 ครับ ต่อไปครับท่านที่2สาขาป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ในชุมชนนางนงนุชปวนละเอียดจังหวัดกระบี่ครับ ต่อไปครับท่านที่3ครับจากภาคใต้สาขานมแม่และอนามัยแม่และเด็ก นางรอมือละ กะเสมิจังหวัดสงขลาครับ ต่อไปครับอสมดีเด่นระดับชาติปี 2567 ท่านต่อไปสาขาทันตสุขภาพนางสาวกรกนกคมสันจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแสดงความยินดีด้วยภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้2สาขานะครับ และได้ทั้งหมด4คนอ้าว9สาขาแล้วนะครับไปดูอีก3สาขาเป็นอสมจากภาคเหนือกวาดไป3สาขาครับแสดงความยินดีด้วยกับอสมดีเด่นระดับชาตินะครับภาคเหนือกวาดไป3สาขาก็มีอสมวันนิสาใจเถินจากจังหวัดตากครับ เป็นอสมดีเด่นระดับชาติปี 2567 สาขาการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพครับ แล้วก็อสมสมศักดิ์พรหมมินทร์จากจังหวัดเชียงรายครับ สาขาการให้บริการในสสมชและการสร้างหลักประกันสุขภาพครับ แล้วก็อสมสิริมาศเรือนอุ่นจากจังหวัดน่านครับ ดีเด่นระดับชาติปี 2567 สาขาภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพครับ ก็แสดงความยินดีอสมที่ได้รับการคัดเลือกเป็นอสมดีเด่นระดับชาติปี 2567 ทั้ง 12 ท่าน 12 สาขาครับ เรื่องต่อไปครับเรื่องที่ 4 เรื่องสุดท้าย รายชื่อสมาชิกฌกส อสมเสียชีวิต 935 รายครับรอบหักเงินช่วย 15 มีนาคม 2567 มีพี่น้องอสมถามมาว่าเสียชีวิตมากจริงๆขอดูรายชื่อหน่อยวันนี้วันที่ 8 มีนาคม 2567 เว็บไซต์สมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยได้ขึ้นข่าวแล้วเราก็เลยนำลิงก์ รายชื่อ สมาชิกเสียชีวิต 935 รายมาให้กดลิงก์ดูกดลิงก์ดูได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับอันนี้ 935 รายนี้ก็จะหักเงินจากสมาชิกไปช่วย 15 มีนาคม 2567 นี้นะครับก็จะหักจากสมาชิกทั้งหมด 1,338,664 คนนะครับ หักคนละ 41 สตางค์นะครับ ถ้า หักได้ครบ ทายาททั้ง 935 รายนี่ นะครับ ก็จะได้เงิน 548,852 บาท 24 สตางค์นะครับถ้าหักได้ครบทุกรายนะครับเขาก็จะโอนให้ ก่อนโอนหักไว้ 1% เป็นค่าใช้จ่ายสมาคมนะครับแต่ว่าถ้าหักไม่ได้ครบทุกรายมีคนค้างจ่าย หักได้เท่าไหร่วันที่ 15 มีนาคม 67 นี่ครับเขาก็จะโอนครั้งที่ 1 ภายในไม่เกิน 22 มีนาคม 2567 โอนไปก่อน หักได้เท่าไหร่โอนไปก่อนที่เหลือจะตามหักสมาชิกที่ค้างจ่าย เมื่อหักได้แล้วก็จะโอนให้อีกภายใน 90 วันนับจากวันโอนครั้งแรกนี่ก็คือรายละเอียดสมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยครับ ขอบคุณพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านที่มาดูมาฟังคลิปครับ ก็หวังว่าท่านจะได้ประโยชน์จากการมาชมมาฟังคลิปช่องโชคดีดอนยูทูบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนที่ท่านรักเพื่อนเพื่อนอสมได้ดูด้วยกันด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปนะครับโชคดีทุกคนทุกท่านครับพี่น้องอสมครับสวัสดีครับ
ให้รวยเงินล้านกันทุกๆคน ร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่ป่วยขอให้รวยทั่วกันเจ้าภาพที่รักทุกท่าน ให้รวยเงินล้านกันทุกๆคน